วันนี้เราจะพาไปเปิดประสบการณ์การเที่ยวปักกิ่งแบบเข้มข้น ซึ่งทริปนี้จะเป็นการไปเที่ยวกับทัวร์ 5 วัน 3 คืน โดย EP แรกนี้จะเป็นการไปเที่ยววันแรกของการเดินทาง ที่จะพาคุณไปสัมผัสทั้งประวัติศาสตร์อันยาวนาน และสถาปัตยกรรมสุดล้ำสมัยของเมืองหลวงของจีนแห่งนี้กันครับ โดยช่วงเช้าเราจะพาไปดื่มด่ำกับโลกของภาพยนตร์ที่พิพิธภัณฑ์ภาพยนตร์จีน ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ภาพยนตร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก จากนั้นช่วงบ่ายเราจะไปเยือนกำแพงเมืองจีน ด่านจีหยงกวน ซึ่งด่านนี้มีความสวยงาม และเป็นหนึ่งในด่านที่มีความสมบูรณ์มากที่สุด และปิดท้ายวันนี้ด้วยการไปเที่ยวชม สนามกีฬารังนก ซึ่งเป็นสถานที่จัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกปี 2008 ที่มีสถาปัตยกรรมอันโดดเด่น และเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญแห่งหนึ่งของปักกิ่งกันครับ
วันนี้เราก็จะไป ปักกิ่งกันนะครับ ก็มาจอดรถที่เดิมคือที่จอดรถ ระยะยาวนะครับ ของสุวรรณภูมิ ตอนนี้เราก็เข้ามาใน สุวรรณภูมิแล้วนะครับ เราก็จะมา แลกเงินกันก่อนนะครับ การจะแลกเงินนะครับ ก็ ให้เดินลงมาชั้น ล่างนะครับ ให้เดินมาตามทางที่บอกว่ารถไฟฟ้าเข้าเมืองนะครับ เราก็เดินมาถึงเกตแล้วนะครับ S127 วันนี้เครื่องดีเลย์นะครับ ตามกำหนดการเครื่องจะออก สองทุ่มห้าสิบ นะครับ แต่ว่าวันนี้เครื่องจะมา สามทุ่มสามสิบห้า นะครับ
แต่ถ้าท่านเห่าผมหนีนะ <laughs> นะอันนี้นะผมก็คือเป็นภาษา จีนกลางนะครับหรือต่างชาตินี่นะผมเรียกว่าแมนดารินนะครับผม
หลังจากที่เรามาถึงปักกิ่งแล้วนะครับ ก็จะนั่งรถทัวร์นะครับ จากสนามบินมาที่พิพิธภัณฑ์ภาพยนตร์จีนนะครับ ซึ่งพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับ จะเป็นพิพิธภัณฑ์ภาพยนตร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ซึ่งภายในนะครับจะเป็นการจัดแสดงเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของภาพยนตร์จีนนะครับ และที่ไฮไลท์นะครับ ก็คือตัวอาคารนะครับจะประกอบไปด้วยจอ LCD นะครับ ทุกด้านเลยนะครับ ทั้งบนพื้นผนังด้านข้าง แล้วก็บนเพดานนะครับ จะเป็น LED หลายล้านดวงเลยนะครับ ซึ่งดูแล้วอลังการมากนะครับ
ตอนนี้เราก็อยู่พิพิธภัณฑ์ภาพยนตร์จีนนะครับ มี4ชั้นนะครับ แต่เขา จะมี นิทรรศการอยู่ชั้น 2 3 4 นะครับ ชั้นที่1จะเป็นโรงภาพยนตร์
ผนังทุกด้านเป็น LED ทั้งหมดเลยนะครับ สวยงามมากนะครับ อากาศในนี้เย็นสบายนะครับ เดินได้ทั้งวันไม่มีเบื่อนะครับ เขาจะทำเป็นทางลาดเดินวนขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับ รอบอาคารเลย พื้นก็เป็น LED นะครับ ไม่ใช่โปรเจคเตอร์ สวยมากอลังการมากนะครับ แต่ว่าเราจะอยู่ในนี้กันประมาณสัก ชั่วโมงเดียวนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราจะไป เดินกำแพงเมืองจีนกันครับ พอช่วงบ่ายนะครับ เราก็จะมาเดินเล่นที่กำแพงเมืองจีนด่านจีหยงกวนนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วกำแพงเมืองจีนนะครับ มีอยู่หลายด่านนะครับ ซึ่งกำแพงเมืองจีนในสมัยโบราณไม่ได้ถูกสร้างขึ้นครั้งเดียวนะครับ มันเกิดจากการสร้างและการซ่อมแซมติดต่อกันมาหลายยุคหลายสมัยนะครับ
เราจะไปซื้อตั๋วก่อนนะครับ นี่คือกำแพงเมืองจีนด่านจีหยงกวนนะครับ เราผ่าน ประตูเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นกำแพงเมืองจีนกัน ด่านจีหยงกวน สร้างขึ้นสมัยราชวงศ์หมิง สร้างจากหินนะครับ มันจึงเป็นกำแพงเมืองจีนที่ ยังไม่ผุพัง ถ้าเป็นกำแพงเมืองจีนสมัยฉินซีเนี่ยพังไปแล้วเพราะเขาสร้างด้วยดิน ตอนนี้เราก็มาที่ กำแพงเมืองจีนนะครับ ด่าน จีหยงกวนนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเดินขึ้นไปดูนะครับ ก็ยังเดินสบายอยู่นะครับ เดินไม่ยาก เพราะว่า พื้น ทำด้วยหินนะครับ
ถึงสมัยจินซีฮ่องเต้ก็จะมีการรวบรวมแคว้นเป็นหนึ่งเดียวนะครับ แล้วก็มีการบัญชาให้เชื่อมกำแพงของแคว้นต่างๆ เข้าด้วยกันนะครับ กลายเป็นกำแพงขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งด่านจีหยงกวนนะครับ เป็นด่านที่มีความสำคัญของกำแพงเมืองจีนนะครับ อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของกรุงปักกิ่ง มีความสำคัญด้านยุทธศาสตร์อย่างมากนะครับ และเป็นปราการด่านสุดท้ายนะครับ ในการป้องกันกรุงปักกิ่ง หากด่านนี้แตกนะครับ ก็หมายความว่าเสียกรุงปักกิ่งนะครับ
ยังไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะครับ สวย สุดยอดอลังการ ทางขึ้นช่วงต่อไปนี่จะชันนะครับ เดี๋ยวเราเดินกันต่อนะครับ ไม่รู้ในกล้องจะเห็นว่ามันชันหรือเปล่าแต่ตอนนี้ ความเร็วมันลดลงเพราะมันชัน เด็กก็มาเที่ยวได้นะครับ เห็นบันไดไหมครับ ชันแค่ไหน โอ้ นี่ความสูงของขั้น ชัน โอ้ ชันมาก ขั้นหนึ่งน่าจะสูงประมาณฟุตหนึ่งครับ
โดยความพิเศษของด่านนี้นะครับจะมีลักษณะเป็นวงกลมทำให้เราสามารถเดินเที่ยวและเดินวนได้โดยไม่ต้องเดินย้อนกลับมาเหมือนกับด่านอื่นๆนะครับ
หยุดพักแป๊บ ไม่ไหว เหนื่อย จริงๆยังเดินได้เรื่อยๆนะครับแต่ว่า ผมเดินไม่ไหวแล้วล่ะ พอดูสิ เหลือเยอะเลย อีกอย่าง จะถึงเวลาที่ไกลนัดแล้วครับเดี๋ยวเราต้องรีบ ลงมาก่อน เดี๋ยวลงไม่ทัน โอเคนะครับ ถือว่าเป็นด่านที่โหดพอสมควรเลย เราจะลง ตอนลงก็ยากเหมือนกันขาสั่น
จากกำแพงเมืองจีนนะครับ เราก็นั่งรถบัสเข้ามาที่ใจกลางกรุงปักกิ่ง เพื่อที่จะไปสนามกีฬาแห่งชาติปักกิ่ง หรือสนามกีฬารังนก
ตอนนี้กำลังอยู่ที่ สนามกีฬารังนกนะครับ เป็นลานขนาดใหญ่นะครับ ผ่ากลางเมืองปักกิ่งเลย เป็นถนนสายยาวมากสำหรับคนเดินนะครับ ไม่มีรถวิ่งเลย
สนามกีฬารังนกนะครับจะมีโครงสร้างเหล็กที่สานกันคล้ายกับรังนก เคยเป็นที่จัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อนปี 2008 ซึ่งปัจจุบันนะครับใช้จัดการแข่งขันกีฬาต่างๆ งานคอนเสิร์ตหรือถ้ามีกิจกรรมต่างๆนะครับเขาก็จะมาจัดกันที่นี่นะครับ และในช่วงฤดูหนาวก็มักจะมีการจัดเทศกาลหิมะและน้ำแข็งด้วยนะครับ ก็จะมีพ่อแม่พาเด็กๆมาเดินเที่ยวกันเต็มไปหมดเลยครับ สำหรับ EP นี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ เราจะพาไปเที่ยวหูตง ซึ่งเราจะไปแบบอิสระนะครับ ไปเที่ยวกันเองเลย โอเคนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ